สวัสดีครับวันนี้ช่อง Atomic นะครับแล้วก็วันนี้ผมจะมาเนี่ยส่วนมากนะครับคนจะเจอปัญหาที่ว่าพอเรากดเบรกกดไฟเบรกหลังอะติดพออย่างเงี้ยกดสมมติกดตรงนี้ปุ๊บ มันไม่มีจ้าเลยให้เช็คเลยครับว่าเป็นที่ตัวนี้ครับผม นี่ตัวนี้ สวิตช์ stop ไฟเบรก คนส่วนมากคนก็จะไม่ค่อยรู้จุดนี้ว่า มันมีอยู่นะไอเสียงที่มันติ๊กติ๊กอะครับมันจะมีเนี่ย อันนี้เราก็ลองกดเบรกหลังก่อน อันนี้คือโอเคแปลว่าหลอดไฟไม่เสียก็นี่เช็ครอบสองอยากให้แน่ใจว่าเป็นที่นี้เปล่า ไม่มีเลยนะครับ แล้วที่มันจะไปไขควงแล้วก็ไขเลย เดี๋ยวผมต้องมาดูก่อนมันเกิดจากอะไรก็ดูง่ายๆคร่าวๆนะครับผม ปึ๊บปึ๊บ โอเค ปึ๊บถอดออกมาก่อน เนี่ยมันจะประมาณนี้ถ้าตรงนี้มันแข็งก็ใช้พวก WD ฉีดนิดหน่อยนะครับผมมันจะค่อนข้างออกยากถ้าเกิดรถที่ไม่เคยได้ทำการเปลี่ยน ปุ๊บ นี่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ดึงออกมาเลย ประมาณนี้ ไปดู นี่ประมาณนี้นะอันนี้เก่าโอเคนี่ไอ้ตรงนี้ต้องเข้ามันจะมีล็อกอยู่นี่ ล็อกอยู่นี่ผมใส่ไปก่อนนี่ใส่ง่ายใส่ด้านนี้นะครับผม แจ็คก็จะอยู่ประมาณนี้ก็เสียบแจ็คไปก่อนก็ได้ แล้วก็ทีนี้ก็ใช้น็อตหมุนเลย หายไม่หายลุ้นเลย เดี๋ยวจากนั้นนะครับเราก็จะมาเช็คนะผมอันนี้เช็คไฟท้ายก่อนนะ กดประมาณนี้ย้ำๆแรงๆอันนี้คือพริบตามมือก็พริบตามมือเลยนะโอเคแล้วก็มาเช็ค หน้านะครับ เห็นไหมตามมือเลย นี่คือโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ในการอันนี้ตัวนี้มันจะอยู่ที่ราคา40 บาทนะครับผมไปตามร้านค้าก็บอกว่าสวิตช์ไฟเบรกอย่างนี้ก็ได้ครับสวิตช์ stop ไฟเบรก ตรงนี้นะครับผมชี้เขาหรือว่าถ่ายรูปไปก็ได้ นะครับผมมันเป็นจุดที่คนมองข้ามมาเยอะคนข้ามอาจจะนึกว่าเป็นที่ไฟท้ายแต่ที่จริงอาจจะเป็นที่ตรงนี้ก็ได้ อย่างที่ผมบอกครับเช็คเบื้องต้นไปก่อนเช็คไฟท้ายหลังก่อนแล้วก็เช็คเบรกหลัง แล้วก็มาเช็คเบรกหน้าว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ช่อง Atomic ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ใครมีปัญหาอะไรเดี๋ยวถ้าเกิดผมสามารถบอกกับเพื่อนๆได้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับไปแล้วนะครับผมครับสวัสดีครับ